สวัสดีครับพี่น้องที่รัก สุขสันต์วันพระเจ้าสุขสันต์วันอาทิตย์ ยี่สิบสาม สิงหาคม เรามีเวลาดีๆเสมอในชีวิตของเราและสังคมของเรา เป็นสังคมที่ ได้รับการเติมเต็ม จากพระวาจาของพระเจ้า จากช่วงเปิดโลกพระคัมภีร์โดยเฉพาะที่เราใช้คำว่าพระเจ้าสถิตกับเรา คงเป็นคำทักที่สวยงามมากพระเจ้าสถิตกับท่าน สังคมของเราต้องการการเติบโตอยู่เสมอและต้องการสันติสุข และถ้าเราศึกษาในพระคัมภีร์เราจะพบว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นสันติสุขแท้ เป็นความสุขแท้จริง ซึ่งภาษากรีกใช้คำว่ามาการิออสในพระคัมภีร์ และเวลาที่ในพระคัมภีร์ชาวยิวแม้ปัจจุบันทักทายกันเขาทักทายด้วยคำว่าชาโลม ชาโลมแปลว่าสันติสุข อะไรคือกุญแจเปิดประตูสวรรค์ที่แท้จริง พระคัมภีร์วันนี้ดูเหมือนจะมีคำว่ากุญแจ การเปิดและการปิด จากหนังสือประกาศกอิสยาห์ เมื่อพระเจ้าไม่พอพระทัย เพราะความหลงผิดของผู้นำ ของกษัตริย์ หรือของคนที่เป็นผู้นำพระเจ้าตรัส เราจะถอดท่านจากหน้าที่ จะดึงท่านลงมาจากตำแหน่ง และวันนั้นเราจะเรียกผู้รับใช้ของเรา และชื่อที่เราได้ยินวันนี้ เอลียาคีม ชื่อนี้เพราะจัง เอลีแปลว่าพระเจ้าของฉัน ยาคูมยาคิม คูม แปลว่าทรงลุกขึ้น ในท่ามกลางความสิ้นหวังก็ดีในท่ามกลางความไม่ซื่อสัตย์ก็ดี พระเจ้าจะไม่มีวันปล่อยให้ล้ม แต่พระองค์จะเรียกบางคนให้ลุกขึ้นกอบกู้ เราจะเรียกผู้รับใช้ของเราเอลียาคิม เราจะให้เขาสวมเสื้อของท่าน คาดผ้าคาดเซลของท่านคือมอบอำนาจไว้ในมือของเขา เพื่อจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากความสิ้นหวังจากความนอกลู่นอกทาง เรียกว่าเป็นการปฏิรูปชีวิต และภาษาที่เพราะเหลือเกินจากพระคัมภีร์วันนี้ เราจะมอบอำนาจของท่านที่ท่านไม่ซื่อสัตย์ไว้ในมือของเขานะ เขาจะเป็นดังบิดาของชาวกรุงเยรูซาเล็ม พี่น้องครับ คนที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดสันติสุข ให้ความสุขแท้และความยุติธรรม ในท่ามกลางการเบียดเบียนของกระแสสังคมในเยรูซาเล็ม หรือโลกปัจจุบันที่เราอยู่ เราต้องการความซื่อสัตย์ของบางคนต่อพระเจ้า อาจจะมีคนไม่ซื่อสัตย์จำนวนมาก อาจจะมีคนเสเพล จำนวนมาก ไหลตามกระแสโลกียะกันจนกลายเป็น เป็นบุคลิก ของวัฒนธรรมของโลก ที่ยังไม่ใช่ความถูกต้อง หรืออาจจะทำแบบให้ถูกกฎหมาย ยกมือกันให้ถูกก็ได้ แต่ยังไม่ถูกศีลธรรมสิ หรือ ยังไม่ใช่ความดีแท้จริงสิ แล้วก็ใช้อำนาจ ทำ ผิดให้ถูก พระเจ้าตรัสเราจะปลดท่าน เราจะให้เอลียาคีมแปลว่าพระเจ้าไม่ยอมหรอกพระองค์จะลุกขึ้น เราจะตั้งเขาเราจะสวมเสื้อของท่านให้กับเขาเขาจะมาปกครองแทน และคำที่พ่ออยากจะฝากน่ารัก เขาจะเป็นดังบิดา ของชาวเยรูซาเล็ม และของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ บัดนี้ไปเราจะวางกุญแจราชวังของดาวิด บนบ่าของเขา กุญแจที่พ่อพูดตั้งแต่แรก เราต้องการกุญแจเพื่อไขเปิด และโลกปัจจุบันอาจจะมี deadlock คือทางตัน มากมายต่อสังคมในโลกคนจำนวนมากเจอกับ deadlock ล็อกจนไปต่อไม่ได้ ชีวิตในสังคม ความล็อกทางเศรษฐกิจเพราะความโลภ การล็อกในสังคม ในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะที่พ่อพูดเสมอ สังคมที่บางคนต้องถูกล็อกตายเพราะยาเสพติด แล้วก็เสพสิ่งที่เป็น อบายมุข ไม่ใช่ตัวเองที่เจอกับทางตัน เปิดทางต่อไม่ได้ สังคมก็พลอย สังคมของเราจะพัฒนาได้อย่างไรถ้าคนรุ่นใหม่ในสังคม จำนวนมหาศาลตกเป็นทาสของยาเสพติด ตกเป็นทาสและติดเครื่องดื่มมึนเมา จนไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขและบั่นทอนความสุขในครอบครัว การดื่ม จริงๆแล้วมีคุณค่าด้วย ถ้าดื่มอย่างพอเพียงเพื่อช่วยระบบการย่อยอาหารเพราะได้ยินเรื่องนี้มาตลอด แต่การสัมมาเลเทเมา การดื่มจนเมาไม้ ทั้งทั้งที่สำหรับประเทศเรา ข้อแรกของอบายมุขก็คือ สุราเมรัย ที่เราต้องละเว้น ถ้าจะปฏิรูปและเปิดเดดล็อก คือทำให้ทางตันเหล่านี้เปิดได้ พระเจ้าตรัสระวางกุญแจราชวังไว้บนบ่าของท่าน เขาจะเปิด และจะไม่มีผู้ใดปิดได้อีก ถ้าเขาปิดจะไม่มีผู้ใดเปิดได้อีก เราจะทำให้ตำแหน่งของท่านของเขามั่นคงเหมือนตอกหมุดไว้ในที่มั่นคง และประโยคสุดท้ายเขาจะเป็นเหมือนบัลลังก์มีเกียรติแห่งครอบครัวของบิดา ถ้าพระวาจาของพระเจ้าวันนี้จะเจาะลงไปในสังคมไทยของเราและสังคมโลกสังคมครอบครัว เรามาเปิดส่วนที่เป็นทางตัน ที่ควรจะเปิดออกสู่แสงสว่าง สู่ความดีความสุขในครอบครัวในสังคมเราไขกุญแจด้วยความซื่อสัตย์ ความรัก กุญแจแห่งความจริงใจ กุญแจแห่งความเชื่อ เพราะวันนี้นะบุญเปโตร พระเยซูเจ้าตรัส และท่านว่าเราเป็นใครเปโตรประกาศความเชื่อพระองค์บอกเรามอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ท่าน พี่น้องคริสตชนท่านผู้ชมที่รักพี่น้องที่รัก ขอให้ความเชื่อในพระวาจาในพระเยซูเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด และถ้าเราไปอ่านหนังสือวิวรณ์ พระองค์เป็นผู้ถือกุญแจของดาวิด เราไขเปิดเถอะ เดดล็อกหรือทางตันประตูที่ถูกปิดตาย ที่จะทำให้คนจำนวนมากเด็กจำนวนมากสังคมของเราไม่ได้เห็นแสงสว่างหรือโอกาสหรือแสงที่ปลายอุโมงค์ และให้เราไขปิดเถอะ ประตูที่เปิดสู่อบายมุขอาจจะใช้คำนี้ดีกว่าประตูที่เปิดแล้วอบายมุขมันหลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวในสังคม ในหัวใจของเรา ประตูที่เปิดเพราะความโลภ ตะกละของสังคม ถึงเวลาที่เราต้อง พ่ออยากจะใช้คำว่า ขอเราคริสตชนพระวาจาวันนี้วันอาทิตย์วันพระเจ้านี้เปิดประตูสวรรค์นิรันดรเถอะ และเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งฉลองสมโภชพระแม่มารีพระแม่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสวรรค์ ขอพระเจ้าสถิตกับพี่น้องเถอะ และขอให้เสียงจากพ่อ เสียงเล็กๆจากมุมเล็กๆคลิปเล็กๆที่พวกเราทำกันมายาวนาน พระเจ้าประกาศประตูสวรรค์นั้นแคบ นี่อาจจะเป็นประตูบานเล็กๆที่เรารู้ว่าความจริงอยู่ที่นั่น ขอพระเจ้าสถิตกับทุกท่าน พบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
لا يا عذرا البناية يا عذرا.
เหตุระเบิดครั้งใหญ่บริเวณท่าเรือในเมืองเบรุตประเทศเลบานอนสร้างความโกลาหลให้กับผู้คน ระหว่างนั้นผู้คนจำนวนมากเก็บภาพเคลื่อนไหวเอาไว้ได้ ขณะที่วัดแห่งหนึ่งก็กำลังถ่ายทอดสดพิธีมิสซา คุณพ่อฟิลัส ลุตฟี หนึ่งในนักบวชคณะฟรังซิสกันในเบรุตเลบานอนเล่าว่า การระเบิดครั้งนี้ใหญ่หลวงและทำลายล้างเบรุต เมืองที่เปรียบเหมือนอัญมณีแห่งตะวันออกกลาง ตอนนี้ผู้คนมากมายกำลังตามหาครอบครัว เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ นักบวชทั้งสี่ในคณะปลอดภัยดี คลื่นระเบิดพัดผ่านคณะฟรังซิสกันแล้วจากไป ตอนนี้ความตั้งใจของพวกเขาคือการช่วยเหลือผู้คน บางคนสูญเสียทุกสิ่ง ไม่มีที่หลับนอน คนมากมายกำลังตามหาเพื่อนและครอบครัว ยังมีคนที่ต้องการปัจจัยพื้นฐานด้วย มีหลายครอบครัว
Intere famiglie hanno dormito.
จำเป็นต้องนอนบนถนน เพราะบ้านของพวกเขาโดนระเบิดราบเป็นหน้ากอง เราเคยแจกจ่ายอาหารและสิ่งของจำเป็น เพื่อผู้ที่ต้องการจากโรคระบาดโคโรนาไวรัส ตอนนี้เรายังเปิดประตูต้อนรับผู้ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ด้วย คุณพ่อฟิลัสลูฟีประกาศขอความช่วยเหลือ เนื่องจากประชาชนต้องการการสนับสนุนทั้งในรูปแบบสิ่งของและการเยียวยาทางใจ ด้วยการสวดภาวนา โดยขอว่าอย่าละทิ้งผู้คนเหล่านี้
Ci sono persone scomparse.
มีคนสูญหายแต่เรายังไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาอาจโดนฝังอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังในเมือง และหากโชคไม่เข้าข้าง อาจมีผู้เสียชีวิตมากกว่าที่คิด หากความเอื้ออาทรสามารถเปลี่ยนเป็นความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมได้ ก็ขอขอบคุณ เราหวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างมาก แต่เหนืออื่นใด ขอให้ทุกอย่างส่งมาอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้แรงระเบิดยังทำลายที่พักอาศัยของคณะวินเซนเดอร์ปอนและคณะเยสุอิตในเมืองเบรุตด้วย โดยเหตุระเบิดถือเป็นการซ้ำเติมสภาพเศรษฐกิจจากโรคระบาดโคโรนาไวรัส ซึ่งยังไม่ทุเลาลง หลังจากนำสวดภาวนาในบ่ายวันอาทิตย์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสกล่าวเทศนาถึงบทที่หญิงชาวคานาอันพบกับพระเยซู อ้อนวอนให้รักษาลูกสาวของเธอ พระองค์ขอให้ทุกคนมีความเชื่อเช่นเดียวกัน โดยในการเข้าเฝ้าทั่วไปครั้งนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส สวดภาวนาอุทิศให้กับเหตุการณ์ที่สร้างความเจ็บปวดอยู่ทั่วโลก ทั้งที่เลบานอนและเบลารุส ที่มีประชาชนออกมาประท้วงครั้งใหญ่หลังการเลือกตั้ง ขอให้ เราอย่าลืมบทภาวนานี้
Abbiamo una preghiera.
หากพระองค์ต้องการ
Signore, se tu vuoi,
ได้โปรดรักษาข้าพเจ้า
puoi guarirmi.
เป็นบทภาวนาที่สวยงาม
Bella preghiera.
ข้าพเจ้าได้ติดตามสถานการณ์
Seguo con attenzione la situazione post-elettorale in questo paese
หลังการเลือกตั้งอย่างใกล้ ชิด ข้าพเจ้าเรียกร้องให้ความรุนแรงไม่บังเกิด
e faccio appello al dialogo,
และเคารพในความยุติธรรม
al rifiuto della violenza
และกฎหมาย
e al rispetto della giustizia e
Il diritto.
พระองค์ยังอวยพรให้ทุกคนมีวันหยุดฤดูร้อนที่สงบสุข แต่ก็ขอว่าอย่าลืมสิ่งหนึ่ง
Ma che questo
อย่าลืมปัญหาที่ยังส่งผลกระทบจากโควิด
non ci faccia dimenticare
สิบเก้า
i problemi che ci sono per il Covid
ยังมีหลายครอบครัวที่ไม่มีงานทำ
in tante famiglie che non hanno
พวกเขาสูญเสียการงานและ
lavoro,
ไม่มีอะไรจะกิน
che hanno perso il lavoro e non hanno da mangiare.
และเนื่องจากในโอกาสฉลองสมโภชพระนางมารีพรหมจารีรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนำสวดบททูตสวรรค์แจ้งข่าว เพื่อระลึกว่าเหตุการณ์นี้มีความสำคัญยิ่งกว่าการที่มนุษย์เคยไปเหยียบดวงจันทร์ โดยกล่าวว่า คง ไม่มีประโยชน์อัน
Serve poco andare sulla Luna se non viviamo da fratelli sulla terra.
ใด ที่จะ ไปดวงจันทร์ หากเรา ไม่มีชีวิตฉันพี่น้องบนโลก แต่เมื่อ หนึ่งในพวกเราเข้าสู่สวรรค์ทั้งกาย
Ma che una di noi
และวิญญาณ
abiti in cielo col corpo
ก็ทำให้เรามีความหวังเราเข้าใจว่าเรามีคุณค่า
ci dà speranza. Capiamo che siamo preziosi, destinati a risorgere.
เราจะกลับเป็นขึ้นมา และพระเจ้า จะไม่ปล่อยให้ร่างกายของเราสูญเปล่า
Dio non lascerà svanire il nostro corpo nel nulla.
สมเด็จพระสันตะปาปายังไม่ลืมด้วยว่ามีประเทศทั้งสามในลุ่มน้ำไนล์กำลังจะเผชิญหน้ากันในสงคราม พระองค์เรียกร้องสันติภาพโดยการกล่าวว่า วัน นี้ข้าพเจ้าภาวนาเป็นพิเศษ
Oggi vorrei pregare in particolare per la popolazione della regione settentrionale
ให้กับประชากร ทางตอนเหนือของไนจีเรีย เหยื่อความรุนแรงจากการก่อการร้าย
della Nigeria,
พี่น้องที่รักในอียิปต์
vittima di violenze e attacchi terroristici.
เอธิโอเปีย และซูดาน
Sia il dialogo, cari fratelli dell'Egitto, dell'Etiopia e del Sudan, sia il dialogo la vostra unica scelta
ขอให้การเจรจาเป็นทางเลือกหนึ่งเดียว
per il bene delle vostre care popolazioni
เพื่อประชากรที่สมควรได้รับความรัก
e del mondo intero.
และเพื่อโลก เนื่องในโอกาสฉลองสมโภชพระนางมารีพรหมจารีรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เชิญชวนผู้ศรัทธาทุกคนเยี่ยมชม และภาวนาต่อหน้ารูปปั้นแม่พระภายในเขตวัด ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง อาสนวิหารอัสสัมชัญหลังแรก ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระนางพรหมจารีมารี รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ และในวันเสกอาสนวิหารอัสสัมชัญหลังปัจจุบัน ก็ตรงกับวันสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า จึงได้มอบอาสนวิหารอัสสัมชัญนี้เป็นวิหารของแม่พระ และทำการฉลองแม่พระเป็นประจำทุกปีเรื่อยมาจนปัจจุบันอาสนวิหารอัสสัมชัญมีพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ ฉลองภายใน ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ พร้อมทั้งโอกาสพิเศษร่วมแสดงความยินดี ในโอกาส ยี่สิบห้า ปีชีวิตสงฆ์ คุณพ่อยอแซฟอนุชาชัยเดช
ประการที่ต้นพ่ออยากจะพาพี่น้องไปนึกถึงชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยครับคือ มันมีความน่าสังเกตนะครับคือวันที่สิบห้าสิงหาเนี่ยมันใกล้สิบสองสิงหาก็คือวันแม่นะครับเรามีแม่ของเรากันคนละคนนะครับเรามีแม่ของเราที่เป็นแม่ที่ให้กำเนิดเราเรามีแม่ของชาติคือราชินีโชคดีนะครับที่คาทอลิกเราแถมพกไปด้วยการมีแม่พระเป็นแม่ของเราแต่ละคนด้วยความโชคดีตรงนี้ครับพี่น้องมันมีข้อที่น่าสังเกตพ่อก็ไปไล่ดูรูปเก่าๆนะครับพ่อก็โพสต์ข้อความอะไรต่างๆก็ไปเจอรูปแม่ตัวเองนะครับวันนี้คุณแม่ก็มาด้วยนะครับ เออ แม่ อยู่กับเราตลอดเลยนะตั้งแต่เราเกิด เราเข้าเรียนเราเข้าบันเดนบวชรับผู้อ่านเรียนรับปริญญาอะไรต่างๆแล้วพ่อก็เชื่อว่าแม่ทุกคนก็อยู่กับอยู่กับทุกคนตลอดเหมือนกันแต่ข้อน่าสังเกตต่ออีกก็คือว่า พระเป็นเจ้านี่ก็แปลกนะครับให้ธรรมชาติของคนที่เป็นแม่เนี่ยต้องอุ้มครรภ์ถึงเก้าเดือน แต่ว่าเมื่อเขาเกิดมาเนี่ยแม่ก็ยังอยู่ แม่พระนี่อยู่ตลอดนะครับอยู่ตั้งแต่รับสารตั้งแต่เกิดพาไปอพยพนู่นนี่นั่นพระวสารพวกเราก็รู้ดีคุ้นเคย น่าสังเกตตรงข้อคิดประการที่หนึ่งที่พ่ออยากจะบอกกับพี่น้องในเย็นวันนี้ก็คือว่า แม่อยู่กับเรา ตลอด เราไม่ต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าแม่พระไม่อยู่กับเราเราต้องไปไม่ไม่ต้องไปหาเหตุผลแล้วว่าวันนี้มันไม่มันไม่ใช่วันฉลองที่สำคัญอะไรเพราะมันเป็นวันที่พระศาสนาจักร เผยแสดงตนเองว่ายังอยู่ตั้งมั่น แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเติบโตพี่น้องครับวันนี้เราจึงมาอยู่ตรงนี้พร้อมๆกันร่วมโมทนาคุณพระ ให้กับชีวิตและความเชื่อของเราให้กับพระศาสนาจักรไทยเราอาจจะเป็นพี่น้องกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพี่น้องทุกคนเพื่อร่วมฉลองสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เพื่อไม่ทำให้เราหลงลืมไปว่า แม่พระอยู่เคียงข้างพระศาสนาจักรของเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จะอยู่ต่อไปใน ในคุณพ่อรุ่นใหม่ๆที่จะเติบโตตามกันมาในบรรดาคริสตชนที่ถูกท้าทายความเชื่อในช่วงของโควิดฝากชีวิตทุกๆวันไว้ในความรักความคุ้มครองของพระองค์สถานการณ์แบบนี้ ยิ่งสอนเราถึงความไม่มั่นคงของชีวิตสอนเราถึงบางอย่างที่ถูกล้มคืนไปความไม่แน่นอนอุปสรรคต่างๆแต่สิ่งเหล่านั้นเมื่อเรามองที่แม่พระ เราก็มีคำตอบเมื่อเรามองสิ่งที่แม่พระปฏิบัติมีอุปสรรคมีคำถามมีความท้าทาย แม่พระก็ลำพึงในใจแม่พระก็ก้าวต่อไปจนในที่สุดแม่พระก็ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ
และมีพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณและพิธีบวชพระสงฆ์ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพและคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมน โอ เอ็ม ไอ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ โดยพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียร์ เกรียงศักดิ์โกวิทวานิชเป็นประธานในพิธี
ในปีที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดมิสังสยามนี้ ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องก้าวออกสู่การประกาศข่าวดีสู่ปวงชน ด้วยแบบอย่างคริสตชน พวกเราแต่ละคนเป็นอันดับแรกต้องตัดสินใจตรงนี้ ว่าเราเป็นศิษย์พระคริสต์แล้ว เราจะเป็นศิษย์ธรรมทูตของพระองค์ และเราจะต้องเป็นพยานถึงพระองค์ไม่ใช่เพียงแต่ในชีวิตส่วนตัวเท่านั้น แต่ในฐานะที่เป็นชุมชน ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชนย่อยๆในชุมชนละแวกบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง ชุมชนวัด และทุกองค์กร เพื่อพวกเราจะได้ร่วมมือร่วมใจกันในการนำอารยธรรมแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า ไปสู่เพื่อนพี่น้องรอบข้าง ทั้งด้วยการเป็นประจักษ์พยานชีวิต และการประกาศข่าวดีด้วยวาจา เพื่อจะได้ก่อเกิดความสงบสันติสมานฉันท์อย่างแท้จริงในสังคมไทยของเรา
พระสงฆ์ใหม่ที่ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์จากอัครสังฆมณฑลกรุงเทพจำนวนสองท่าน คือ คุณพ่อโดมินิก ซาวิโอ อวิรุธพันขาว และคุณพ่อเปโตรณัฐพล เอี่ยมเศรษฐี และจากคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมน โอ เอ็ม ไอ จำนวนหนึ่งท่าน คือ คุณพ่อยอนบัพติสต์ ธงชัยทองรส
ลูกที่รักยิ่ง ก่อนที่ลูกจะก้าวเข้ามารับหน้าที่เป็นพระสงฆ์ ลูกต้องประกาศยืนยันความตั้งใจต่อหน้าประชาชนว่าจะรับหน้าที่นี้ ลูกสมัครใจรับหน้าที่พระสงฆ์เป็นผู้ร่วมงานกับพระสังฆราช เพื่ออภิบาลเลี้ยงดูประชากรของพระเจ้า อาศัยพระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำตลอดไปหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
ลูกสมัครใจที่จะประกอบศาสนบริการเกี่ยวกับพระวาจา ในการประกาศข่าวดีและสั่งสอนความเชื่อคาทอลิกอย่างเหมาะสมและชาญฉลาดหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
ลูกสมัครใจเฉลิมฉลองพระธรรมล้ำลึกของพระคริสตเจ้า เพื่อสรรเสริญสดุดีพระเจ้า และบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่ประชากรคริสตชน ตามธรรมประเพณีของพระศาสนจักร โดยเฉพาะในการประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณและศีลอภัยบาปด้วยความศรัทธาและซื่อสัตย์หรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
ลูกสมัครใจวอนขอพระกรุณาของพระเจ้าพร้อมกับเราเพื่อประชากรที่ลูกได้รับมอบหมายให้ดูแล โดยอธิษฐานภาวนาวอนขอพระเจ้าตลอดเวลาตามที่พระคริสตเจ้าทรงบัญชาหรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ
ลูกสมัครใจมีความสนิทสัมพันธ์ยิ่งวันยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นกับพระคริสตเจ้าพระมหาสมณะผู้ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์แด่พระบิดาเพื่อเราทุกคน โดยทิศถวายตัวลูกเองแด่พระเจ้าร่วมกับพระคริสตเจ้าเพื่อความรอดพ้นของมนุษย์หรือ
ลูกสมัครด้วยความเต็มใจครับ ทั้งนี้โดยอาศัยพระเป็นเจ้าทรงช่วยเหลือ
พระสงฆ์ต้องลอกพระแบบฉบับของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นพระมหาสมณะสูงสุดนิรันดร ร่วมกับสมณภาพของพระสังฆราช พระสงฆ์จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ร่วมงานกับพระสังฆราช มีหน้าที่ประกาศพระวาจาของพระเจ้า ถวายคารวกิจแด่พระองค์ โดยเฉพาะด้วยการถวายบูชามิสซา